แฟนคลับฟินกระจาย เปิด ห้า คู่จิ้นวายคู่ใหม่ที่น่าจับตามองที่สุด วงการตลาดวายตอนนี้กำลังได้รับความนิยมอย่างมาก หลายคู่มาแรงสุดๆ ส่วนบางคู่แค่ปล่อยตัวอย่างซีรีส์ออกมาสาววายก็ฟินกันแล้ว แถมบางคู่ยังน่าติดตามเอามากๆ แต่งานนี้จะมีคู่จิ้นใหม่คู่ไหนที่น่าจับตามองกันบ้าง มารับชมกันเลยค่ะ อันดับ ห้า ซีและนุนิว คู่จิ้นใหม่แกะกล่องที่มาแรงอย่างมากในตอนนี้ จากซีรีส์ดังเรื่องนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อทางช่อง Workpoint ที่เพิ่งฉายไปเพียง หก ตอนก็ได้รับการตอบรับอย่างถล่มทลาย โดยเฉพาะคู่พระนายจากเรื่องอย่างเฮียเหรียญที่รับบทโดยซีพฤกษ์พานิชและเกื้อที่รับบทโดยนุนิวชาวรินทร์ต้องบอกเลยว่าคู่นี้เล่นดีจนหลายคนอินและฟินไปตามๆกัน และเหล่าแฟนๆก็แห่ติดแฮชแท็กซีรีส์จนติดเทรนด์ทุกสัปดาห์แถมนอกจอก็สนิทสนมกันมากๆเพราะทั้งคู่ก็มาจากรายการดูมันดีด้วยกันอีกด้วย คู่นี้เลยกลายเป็นอีกหนึ่งคู่ที่แฟนๆเทใจให้ไม่น้อยเลยล่ะค่ะ อันดับ สี่ นัทและแปลนกำลังเป็นที่รู้จักและได้รับความนิยมอย่างมากในตอนนี้สำหรับคู่จิ้นวายสุดน่ารักอย่างนัทสุพนัทและแปนธนวัฒน์ที่โคจรมาเจอกันครั้งแรกในเรื่องผมกับผีในห้องทางช่อง สาม และได้รับการตอบรับจากสาววายได้ดีมากๆ จนมีแฟนคลับที่สนับสนุนทั้งคู่ไม่น้อย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ฟินจิกหมอน และเคมีก็เข้ากันสุดๆ แถมคู่นี้เขาพากันจัด meeting พาแฟนๆไปทำบุญร่วมกันแล้วด้วย ส่วนละครก็ยังเข้มข้นอย่างต่อเนื่อง และก็คงจะมีแฟนๆที่ติดตามและเพิ่มขึ้นอีกมากมายอย่างแน่นอน อันดับ สาม อินและจ๊อบ คู่ใหม่แกะกล่องอีกหนึ่งคู่ของช่อง สาม ที่ล่าสุดได้ปล่อยตัวอย่างซีรีส์ออกมาแล้วสำหรับเรื่องคุณหมีปาฏิหาริย์ที่นำแสดงโดยอินซารินและจ๊อบทัชพล ซึ่งเรื่องนี้หลายคนต่างรอคอยและคาดหวังกันเป็นอย่างมาก เพราะทั้งคู่ก็ถือว่าเป็นนักแสดงที่มากฝีมือ และผ่านผลงานละครกันมาแล้วหลายต่อหลายเรื่อง เรื่องนี้จึงถือว่าเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกของทั้งคู่ จึงทำให้ถูกจับตามองไม่น้อย ด้วยคาแรคเตอร์ที่เหมาะกับทั้งคู่อยู่แล้วด้วย ก็เลยยิ่งน่าติดตามเข้าไปใหญ่ แต่เรื่องนี้จะทำให้ทั้งคู่กลายเป็นคู่จิ้นวายตัวท็อปของวงการได้หรือไม่ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ อันดับ สอง เอิร์ธและวิน มาแรงสุดๆอีกหนึ่งคู่สำหรับคู่ของเอิร์ธธนกิจ และวินทรงศิลป์จากซิทคอมวายเรื่องแรกของประเทศไทย อย่างเรื่องรักเดียวที่ลงจอให้ชมผ่านทางช่องวัน และได้กระแสตอบรับที่ดีมากๆ เพราะถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่ไม่น้อยของวงการวายที่ถูกนำมาทำเป็นซิทคอมสร้างเสียงหัวเราะให้กับแฟนๆ และเข้าถึงได้ทุกรุ่นทุกวัย จนทำให้ทั้งคู่กลายเป็นที่รู้จักอย่างรวดเร็ว และด้วยเคมีที่เข้ากันมากๆเหล่าแฟนๆ ก็เลยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยล่ะค่ะ อันดับหนึ่ง ไมค์และอโป หลายคนตื่นเต้นที่จะรอชมไม่ไหวแล้วสำหรับซีรีส์วายอีกหนึ่งเรื่องที่ฉีกกฎแหวกแนว และเป็นซีรีส์วายแนวมาเฟียเรื่องแรกของไทย อย่าง KinnPorsche The Series ที่หลายคนนั้นรอคอยมาเนิ่นนาน รวมไปถึงคู่จิ้นสุดเร่าร้อนอย่างไมค์ภาคภูมิและอโปณัฐวิน นักแสดงนำในเรื่องที่แค่เห็นตัวอย่างหลายคนก็ฟินกระจาย จนอดใจรอกันแทบไม่ไหว แถมคู่นี้นอกจอก็ไม่ใช่เล่นๆเพราะแค่เวิร์กช็อปก็ทำเอาแฟนๆจิกหมอนกันไปแล้ว บอกเลยว่าซีรีส์ on air เมื่อไหร่รอชมความปังของคู่จิ้นใหม่คู่นี้กันได้เลย